สวัสดีครับกระแสข่าวดังมาแล้วครับส่องทะเบียนรถนายก นายกลงพื้นที่ภูเก็ต เมื่อเวลา 13 นาฬิกาของวันที่ 6 มิถุนายน 65 ที่ท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ตพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเดินทางถึงจังหวัดภูเก็ต โดยมีนายณรงค์บุญซิ่วผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตและนักการเมืองในพื้นที่ภาคใต้โดยเฉพาะพรรคพลังประชารัฐมาร่วมให้การต้อนรับพลเอกประยุทธ์กล่าวขอบคุณในการมาต้อนรับพร้อมกับระบุว่าจำได้ทุกคนจำหน้าได้พร้อมกับให้กำลังใจว่าสู้เขาได้อยู่แต่ก็ต้องแข่งกับเขาให้ได้ก็แล้วกัน จากนั้นนายกรัฐมนตรียังแวะทักทายและให้กำลังใจกับนักท่องเที่ยวและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ตโดยขอบคุณเจ้าหน้าที่หลังจากที่ได้รับรายงานวันเดียวกันนี้ว่ามีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นมาหลายเที่ยวบินประมาณ 2-3,000 รายโดยนายกรัฐมนตรีย้ำว่าขอให้ดูแลและอำนวยความสะดวกให้กับบรรดานักท่องเที่ยวดีๆอย่าให้เกิดปัญหาอะไรขึ้นมีอะไรก็ขอให้บอกมา จากนั้นพลเอกประยุทธ์ได้เดินทางต่อด้วยรถยนต์โตโยต้าอัลพาร์ดสีดำหมายเลขทะเบียนกม 9898 ภูเก็ตไปยังโรงเรียนพุทธมงคลนิมิตร ตำบลรัศดาอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตเพื่อรับฟังรายงานการจัดการศึกษาแบบมีส่วนร่วม โดยว่าด้วยความร่วมมือในการพัฒนาการศึกษาอย่างยั่งยืน Partnership School Project กับพระครูเมตตาภิรมย์ทวีสมานเจ้าอาวาสวัดพุทธมงคลนิมิตร และได้รับความสนใจ ในทะเบียนรถที่นายกรัฐมนตรีใช้เป็นยานพาหนะโดยนักเสี่ยงโชคต่างเล็งเลขที่จะไปซื้อลอตเตอรี่งวดวันที่ 16 มิถุนายน 65 ทำให้เลขดังกล่าวนั้นถูกขายหมดเกลี้ยงแผงแล้ว ขอขอบคุณข่าวจากมุมข่าว .com ครับและขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับขอบคุณครับ